สวัสดีครับนักเรียนพบกันอีกครั้งนะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษาสาม ส สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง วันนี้เราจะมาศึกษากันเรื่องของ มรรคหลักหลักธรรมที่ควรเจริญ นะครับ เราผ่านมา สามหลักธรรมแล้วนะสามหมวดแล้วนะครับ ก็คือ ทุกหมวดธรรมที่ควรรู้ สมุทัยหมวดธรรมที่ควรละ นิโรธหมวดธรรมที่ควรบรรลุ และวันนี้ เราจะศึกษาเรื่องของมรรคหลักธรรมที่ควรเจริญหรือควรปฏิบัติ มีหัวข้อธรรมอยู่หกหัวข้อนะครับหนึ่งปาปะนิกธรรมสาม สองเทศธรรมิกถะประโยชน์สี่ สาม โภคะอาทิยะห้า สี่อริยวัตถิห้า ห้าอปริหานิยธรรมเจ็ด และหกมงคลสามสิบแปดประการ นะครับ จะมีเนื้อหาสาระเป็นอย่างไรนั้น เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้ต่อไปเลยนะครับ เราทำหมวดมรรค ควรปฏิบัติหัวข้อธรรมแรก คือปาปะนิกธรรมสาม หลักธรรมของคนที่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้า หากมุ่งหวังความ เจริญรุ่งเรืองในกิจการค้า นะครับ คนมีหลักธรรมสามประการนี้ ประกอบด้วยหนึ่ง จักขุมา ตาดี ในที่นี้คือตาถึง นะครับตาถึง อะไรดีไม่ดีอะไรควรไม่ควร นะพ่อค้าต้องรู้ ถ้าเป็นพ่อค้าปลา ต้องรู้จักปลา ต้องดูลักษณะปลาเป็น นะครับ สอง จัดเจนธุรกิจวิโทโล นั่นคือมีความรู้ความชำนาญ ในกิจการนั้นๆนะต้องมีเป็นผู้มีความรู้ในเรื่องนั้นๆอย่างแตกฉาน นะครับ สาม เพียบพร้อมด้วยแหล่งทุนเป็นที่อาศัย นิสยสัมปันโนนี่ไม่มีภาษาบาลีให้เห็นนะครับนิสยสัมปันโน ถึงพร้อมด้วยแหล่งทุนเป็นที่อาศัยนะครับ นั่นคือ ต้องมีแหล่งทุน ต้องหาแหล่งทุนเป็นต้องมีเครดิต จึงจะ ประกอบการทางด้านการค้าหรือธุรกิจได้ นะครับ ปฏิบัติตามสามตัวนี้ พุทธองค์ทรงรับประกันว่า กิจการต้องเจริญรุ่งเรืองแน่ๆนะครับ อันนี้เป็นหลักธรรม ตัวแรก คือปาปะนิกธรรมสามคุณสมบัติของพ่อค้าแม่ค้า ผู้มุ่งหวังความเจริญก้าวหน้าในกิจการ ควรจะมีเข้าไว้นะครับ ตาดี ตาถึง จัดเจนธุรกิจ ชำนาญรอบรู้ เชี่ยวชาญ และสุดท้ายคือ มีแหล่งทุน นะครับมีแหล่งทุนที่จะทำให้กิจการของตัวเองนั้น เดินหน้าไปได้ นะครับอันนั้นเป็น หลักธรรม ประการแรกนะครับเราดูประการต่อไปเลยครับ สองที่ทำมิกถะประโยชน์สี่ หลักธรรมที่เป็นประโยชน์ในปัจจุบัน นะครับหลักธรรมที่เป็นประโยชน์ในปัจจุบัน ในที่นี้หมายความว่าประโยชน์ที่จะเห็นได้ ในปัจจุบัน นะคือทันตาเห็น นะมีอยู่สี่ข้อนี้จะทำให้เห็นประโยชน์ทันตา นะเรียกอย่างว่าเป็นหัวใจเศรษฐีนะครับ นะบุคคลผู้ มุ่งหวัง ความมั่งคั่ง ในชีวิต นี่เลยครับทำนี้เลย นะที่ทำมิกถประโยชน์สี่ประกอบด้วยอะไรครับหนึ่งอุทานะปสัมปทา ขยัน สั้นๆเลยครับขยัน สอง อารักขสัมปทา เก็บออม นะครับเก็บออม สามกัลยาณมิตรตา คบคนดีเป็นมิตร นะครับคบคนดีนะครับกัลยาณมิตร นะครับ สี่ สมชีวิตา ดำรงชีพที่ เหมาะสมพอดีพอดี นะ นี่ครับหลักธรรม ที่จะทำให้คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนั้น กลายเป็นเศรษฐีผู้มั่งมีทรัพย์ไปได้ นะครับหนึ่งขยันขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพ หาทรัพย์มานะครับสองอารักขสัมปทา นะต้องมีการเก็บออม นะครับต้องพยายามเก็บออม เดี๋ยวตอนช่วงท้ายจะมีหลักในการ ใช้โภคทรัพย์ นะครับมีหลักธรรมที่ใช้ เป็นแนวทางในการใช้โภคทรัพย์นะครับ นะ ประการที่สามคือการคบคนดีเป็นมิตรมีกัลยาณมิตรนะคบคนพาลคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล นะ นี่เป็นความสำคัญของการคบเพื่อน นะต้องคบคนดีนะครับ นะไม่ใช่คบคนที่จะนำพาเราไป สู่ความชิบหาย นะครับ สุดท้าย สมาชีวิตตาดำรงชีพที่เหมาะสมพอดีพอดี นะ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง นั่นคือ มีน้อยใช้แต่น้อย ถ้าเกิดมีมากล่ะ มีมากก็ใช้พอดีพอดี นะครับ อย่าจ่ายลงให้มากจะยากหนา นะครับใช้โอเวอร์ก็ ไม่พอ นะครับใช้โอเวอร์ก็ไม่พออันนี้เป็นประโยชน์ที่บุคคลจะพึงเห็นได้ทันตาเห็นด้วยหลักธรรมสี่ประการนี้ นะครับ เราไปหลักธรรม ประการต่อไปเลยนะครับ หลักธรรมนี้ นะเราเรียกกันสั้นๆว่าหัวใจเศรษฐีนะครับเอาไปใช้ท่อง นะอุอากาสะท่องไม่อย่างเดียวไม่พอนะครับมันจะต้องนำไปปฏิบัติด้วยจึงจะเห็นผล นะ อยากเป็นเศรษฐีต้องนี้เลยครับอุอากาสะรับรองเห็นผลแน่นอนเอาไปปฏิบัตินะครับไม่ใช่เอาไปท่อง นี่ครับ นะหลักการที่ครูพูดไว้เมื่อกี้นี้ โภคะอาทิยะห้าหลักในการใช้ทรัพย์ ห้าประการ นะครับหลักการใช้ทรัพย์ห้าประการ บุคคลหาทรัพย์มาได้เนี่ย มันต้องรู้จัก นะใช้ประโยชน์ จากโภคทรัพย์ ที่หามาได้นั้น นะลองมาดูว่า โภคะอาทิยะหลักการใช้โภคทรัพย์ห้าประการนั้นเราใช้ไปเพื่อการใดบ้างครับหนึ่งใช้เลี้ยงดูครอบครัวถูกต้องเลยครับ นะ หาทรัพย์มาได้เนี่ยต้องเลี้ยงดูครอบครัวครับ มีลูกมีภรรยามีพ่อมีแม่ มีปู่มีย่ามีตามียาย เราต้องเลี้ยงดูเขา นะครับสอง ใช้บำรุงมิตร นะ ในหลักธรรมที่หกนะ มิตรก็เหมือนมือซ้าย ครูก็เหมือนมือขวา นะครับ มือข้างเดียวทำอะไรไม่ถนัดหรอกครับ นะรู้ชำนาญแต่ไม่มีคนช่วยเหลือเนี่ย ก็ทำอะไรได้ยาก เพราะนั้นมิตร จึงเป็นบุคคลผู้สำคัญในการช่วยเหลือกิจการของเรา เราต้อง รู้จักใช้ทรัพย์ของเรานั้นบำรุงมิตร นะบำรุงมิตรแม้จะไม่มากนะ เป็นสายเปย์ก็แล้วแต่ นะครับ สามเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น นั่นคือเก็บออมเขาไว้บ้างครับ นะโภคะอาทิยะทรัพย์ที่หามาได้อย่าไปใช้ซะหมด ต้องเก็บออมไว้ใช้ยามจำเป็นบ้าง นะ เพราะขัดสนขึ้นมาเนี่ยใช้ซะหมดแล้วเนี่ยยามที่มันเกิดเหตุจำเป็นจำเป็นเป็นอุบัติเหตุอย่างเงี้ย นะหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยโดยไม่ได้บอกนัดหมาย นะจะได้มีเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ สี่ทำพลีกรรม พลีกรรมคือ ใช้เพื่ออุทิศให้ อุทิศให้นะครับอุทิศให้คำว่าอุทิศให้นี้คือไม่หวังผลที่มันจะย้อนกลับมาหาตัวเองหรอกครับ นะคือไม่ไม่หวังผล ใช้ไปโดย ไม่หวังผลแต่เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่บุคคลต่างๆนะครับพลีกรรมพลีกรรมมีห้าประเภทครับ หนึ่งญาติพลีอุทิศให้กับญาติ อันนี้ก็ตรงๆตัวเลยครับ อติถิพลีเลี้ยงแขก คล้ายๆบำรุงมิตรแหละครับคล้ายๆบำรุงมิตร นะสามราชพลีเสียภาษีครับ นะราชพลีนี่คือเสียภาษี สี่เทวตราพลีเทวตาพลี นะอุทิศให้กับเทวดา เทวดาในที่นี้มีสองแนวนะครับหนึ่งเทวดาแท้ๆเลย นะเทวดาแท้ๆเลยคือเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าเลยทำบุญอุทิศให้กับท่าน นะเพื่อเกิดคุณงามความดีแก่ชีวิตหรือสมมุติเทวดาคือองค์ พระมหากษัตริย์ นะ เราก็ใช้ทรัพย์พวกนี้อาจจะเป็นการช่วยเหลือกิจการงานของพระองค์ท่าน นะ เพียงพอแก่กำลังที่เราสามารถจะ ดูแลได้ สุดท้าย บุพเพเปตพลีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบุคคลผู้ล่วงลับไปแล้ว อาจจะเป็นญาติหรือไม่ใช่ญาติ ก็ได้บุคคลผู้ล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ นะครับ อันนั้นเป็นพลี ห้าพลีกรรมห้าอย่าง นะครับทำ สุดท้ายครับ ข้อห้าใช้อุปถัมภ์สมณพราหมณ์ นะ นั่นก็คือดูแลพระสงฆ์องค์พระเจ้า นะพระสงฆ์องค์พระเจ้าเป็นผู้นำทางด้านจิตใจครับเป็นผู้บอกทางสวรรค์ให้ นะครับบอกทางสวรรค์ให้บอกทางดีๆให้บอกแนวทางให้ นะ อีกทั้งบอกทางพ้นทุกข์ให้ นะครับเราก็ต้องดูแลนี่ครับหลักการใช้โภคทรัพย์ ห้าประการ นะต้องใช้ให้เป็นนะครับต้องใช้ให้เป็น นะ ก็จะได้ประโยชน์จากการมีโภคทรัพย์ ที่สมบูรณ์แบบนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนบ้าง วันนี้ใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับนะใช้เวลาเยอะหน่อย ก็ขอจบ นะการศึกษาเรื่องของธรรมะหมวดมรรคไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ